ทุเรียนเหรอ
เอออยากกินทุเรียนต้อง ท่านั่งสวยๆหน่อย โอ้ยจะได้กินไหมเนี่ย
ได้กิน
ถ้าแกะทุเรียนยังกะท่าบากต้นสักนะ
คนไทย ไม่ใช่ผัวตัวไว้กับคนอื่น จะให้ดู ได้กินหรือไม่ได้กินก็รู้เอง
ทุกหมดนั่นแหละ
เดี๋ยวดึงดึงแน่
อันแรกชิมดูก่อน
พอร้านนี้ทำไปได้กินไงเลย
มีดนั่นนะมีดยาวๆเลี่ยมๆมีหนังหูเสียวะ มีดตัวรับจีนนะ ต้องมางัดมีดนี่มันเหลี่ยม ใจกับน้องคืนคนเดียวมันก็อุ้มหน่อย
พ่อไปไหนคนไหน
คนบ้าน
เหลว
นี่ไง
ขอนั่น
เหลวได้ไงเอาโฟมมาใส่เอา
ทุกหมดนั่นแหละเด้อ
ไปเขา
ขอถ้วยหน่อยขอจานหน่อยมาใส่หน่อยเดี๋ยว
กินก่อนหวานหวานน้ำน้ำ
ตกลงสุกอยู่นะ สุกอยู่แม่นก็
ลูกเราไป
ลุกอะเนาะ หวาน มันไม่เละไงมันก็พอดีอยู่
บ้านแก้
มีดนั่นมามีดนั่นน้องโอ๊ตมีดที่มันปลายเลี่ยมๆมันอยู่ไหนนะ
ครับ
อยู่ในร้านที่นะ
ไปไม่ไปไม่ไปเละให้สักคน
ใกล้จะคุ้นเลย
ในบ้านในห้องนะ
ของเขาเอาไปตัวก็ตัวน่ะพยักเดี๋ยวเอา
นี่มันจะกินข้าวไว้นี่มันจะกินข้าวทุเรียนอยู่
พูดคุยภาษาชาวบ้านบ้านๆ <laughs> นี่จะแกะทุเรียนเพื่อจะกินกับข้าวเย็นนี้เลยเนี่ย
โดนเจ็บหันหืม
น้ำมาลูก เอา กินเลยเอาปะ
เอาให้แมวสิ แมวมันจะกินไหมหอมๆเนี่ย
มากิน
โดน
นะ
อร่อย น้ำ หวาน
หวานหวาน
โอ้ย โลกมันกิ๊ก
จริงๆมันต้องมีใส่ถาดใหญ่ๆนั่งกินคนเดียว ดูพี่น้องฝีมือในการกรีดทุเรียน
มันบุ้มเปล่า
นี่มาดูนี่มาดูนี่ มาดูคุณยาย คุณยายไหมกำลังปลอกทุเรียนผ่าทุเรียน กรีดทุเรียน
นะหาลุงเพชรนะ
อ่ะ ขี่ไปงานงานกับได้มากันนางพรเดียว รับกินอย่างเดียว นี่แล้ว
มันเจ็บ
โย ไม่กินละ โย เสียเวลานั่งป่าแล้วก็นั่นเดียวนะ จ้าไปหน่อย
โอ้โหภูนี่สวยสวยงามมากภูเนี่ย
ไปไป
มาเดี๋ยวเอาให้
อ้าว
นี่
มันจะแม่ซับนี่ก็ว่า ตัวไปเตะ
ได้ไปได้
ความนั้น อย่างงาม
ก้อยทำดู
เอาวางงามๆ บอกว่าลูกนี่ ควักหินจะได้ไม่ได้นี่ละ กินควัก เดี๋ยวอิ่มพอดี คนโบ๊กกับคนอันนี้อิ่มพอดี เดี๋ยวพูดนี่ เอา ลูกนี่งามกว่าเพชร
โอ้ยสวยงาม เดี๋ยวก่อน
อุ๊ยหนังดิ้นน่ะ
แทะมันแม่
มันเสียเวลาเนี่ยล่างปลานี่ ป๋องไป3 โมงแล้วนะ
พอดิ้นนั่นเนี่ยเป็นไหนดิ้นนะ หาไปชิมกัน
เขายังไม่ได้ดังไฟเลยนะ
แน่ โอ้ย
โอ้ยกว่าจะได้กินบ่นอทา พาทุเรียนเนี่ย
อันนี้โล่ง
ป้าปานก็ไปบากต้นไม้ใหญ่มาที่เนี่ย
โอ้จะไปดึงนี่อย่างวะ
เจ็บมือ
นี่เนาะ นี่เนาะ กระทะข้างนั้นกันนี่เนาะ
เดี๋ยวมันนิ่มก่อ มันกินได้ก่อ ถ้ามันแข็งก็ นิ่มก่อ
ได้อะ พอดีเลยอะ บ่เละเกิน แกนนี่ยังดี แกนนั่นนะ
แกนนั่นเละกะ
ไม่
มันไม่ได้สุกก็แกนมันแถมนะ
เดี๋ยวมัน
มันนม มันอ่อนก่อนแล้วกัน
อ้าว กินเนี่ย กินยังไง กินยังไง เขาน้ำลายย่อยเต้ๆ มากะ
น้องได้กินข้าวกันเด็กป้อนมา เจ้าป้อนกินกันนักกว่ารู้นะ แตกแตก มีไข่มา ซื้อไข่มาแล้วเด้อ ทอดไข่ป้อนมาได้เด้อ
เอามีดด้ามยาวไปไหนนะ
น้องคุณ ไปทอดไข่ป้อนมันดิ ซื้อไข่ไก่มา ไข่เป็ดไข่ไก่ก็มีหมดอะ เนี่ย จะดูไหมเนี่ย
สวย สวยไหม แข็งไหมน่ะ
เออ ไปหักแต่เนี่ย มันเป็นภูอะ
อันนี้แล้ว
มันพอดีเลยกะ
นี่หมดแล้ว
อะไรยัง
แล้วไปกับคนก่อนดิ
ไปกับคนไปดังไฟก่อนเลยช่วยหา
พอแล้วงั้นเอาลูกนี้เก็บไว้พรุ่งนี้ก็ได้ ถ้ารีบอะ
รีบก็
โอเค ได้เห็นบรรยากาศการแกะทุเรียนของยายไหม นึกถึงสภาพกำลังไปอะไรนะ ไปบากต้นไม้ ตัดต้นไม้ใหญ่เลยกะ <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผม